น้ำมา ตัวใหญ่ก็ต้องปิดนะคะเรื่องน้ำแบบคือน้ำ
เลี้ยงหลากหลายครับ นี่มีโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเป็ดเทศมาลงครับ
ใช่ประเทศ
เป็ดเทศเพราะว่าเราในในไร่มะพร้าวเราเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูสวนมะพร้าวครับ
โอ้หนามทิ่ม
อ้าว มาดูสวนมะพร้าวต่อ
เดี๋ยวมันยาวเกินเมื่อกี้ตัดไปรอบหนึ่งแล้ว
หนูไม่รู้ว่าส่วนว่าส่วนมะพร้าวเป็นยังไงไปดูหน่อย
เออ
ไปดูค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ มาดูสวนมะพร้าวครับ นี่ครับมะพร้าวนี่ตัดหญ้าไปครับเนี่ยมะพร้าวสองปีครับเนี่ยโตแล้วนี่ครับมะพร้าว
ดูป่ามะพร้าว โตแล้วนะคะ
มะพร้าวน้ำหอมครับสองปี
มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์บ้านแพ้วอะ
ปลูกไว้สามร้อยต้นครับเนี่ยตัดยาวไว้แล้วนี่มีผักบุ้งเยอะมากครับเนี่ย ผมถึงได้เลี้ยงหมูป่า เลี้ยงหมูป่า เพราะว่าผักบุ้งเราเยอะมากแล้วก็กระต่ายนะครับ เรามีทั้งหญ้ามีทั้งผักบุ้งเนี่ยเยอะมากเลยในพื้นที่เจ็ดไร่กว่าเนี่ย เดี๋ยวเรา
อย่าลงไปเดี๋ยวตก
ขบผักบุ้งเนี่ยให้กับให้หมูป่ากินได้ทั้งวันเราลดต้นทุนนะครับ อ่าเราทำทำหลายอย่างครับ เพราะว่ามันอยู่ในที่เราอยู่แล้ว เราไม่ต้องลงทุนอาหารครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ขอนั่งก่อน
นี่ครับมีบ่อหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วขอนั่งนะคะ
ยืนอยู่ตรงนี้แหละร้อน
มีบ่อนี้เพิ่งจะจับปลาไปครับอันนี้มันเป็นปลาก้นบ่อจับไปอันนี้เพิ่งจะหว่านปูนขาวเรียบร้อยแล้วลง ลง ยังไม่ได้ลงปลาครับ ยังไม่ได้ลงปลาพักบ่อไว้ก่อน น้ำมันซึมเข้ามาเยอะแล้วก็ไม่มีแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ยครับสองปีดูสวยงามมากครับ
โอเค ปิดแล้วนะ